กังเกลอนอะสำไมดีตอนเช้าเป็นลูกสำไมดีตอนเช้าไม่ได้ยิ้มหวานเท่แค่เร่ดูสิโอ้ยมาดีมียเต่โดนนัดเชอไม่เดี๋ยวมุยเบี้ยนะเมื่อคืนนี้นอนดีลูกนอนหลับดีอะเก่งเท่สำไมดีตอนเช้าว่าจังไลยลูกว่าล้วเว้ยเดียวเดียสว่าจังเลโอ้ยเป็นวัดวะลูก Pues sea, en el lugar, ¿no? Escucha. Nadie. Uh, pero también. <laughs> yeah. Ahora vamos a limpiar la cara, limpia mano, también el tip. Mm. Limpia también boca, la pequeñita. Oh, ¿Ya yeah. ยิ่หนกี้ไปเลยนี่โอ้ยบุักบไทยเลยเนอะลูกโนเอาละนะแต่ฮะมนนั้นโอ้จุ๊จุ๊จสิแกอาละสบายดีแต่สบยดีโอเป็นวัดมาเลนี่เสนามดาร์มุ้ยฟ่อเต้นเนาะโอ้ยด้ิดิอะไรนี่อ๋อมอนดิสป Limpiamos con también, ¿no? ¿Eh? ¿Y más, comés? ¿Y más? ¿Qué es lo que más? Reduce. ¿Qué? Buena. uf uh, Reduce. Habla, reduce. ¡Qué pedo! Madre mía. ¡Je,